สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับสู่ wonderpeach Video นะคะ คลิปนี้นะคะพีชมีของเล่นใหม่จะมานำเสนอค่ะ คืออันนี้เนี่ยฝากเพื่อนซื้อไปตั้งแต่ตอน ปลายปีที่แล้วประมาณปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ส่งมาจากอเมริกาเลยนะคะ นั่นก็คือ colourpop นะคะ Ultra Matte Lips นั่นเองนะจ๊ะ ลิปนี่คือดังมากๆ colourpop ดังมากที่อเมริกาอย่างเงี้ยเพราะว่าราคามันถูกมากนะคะ แท่งหนึ่งอ่ะ6หรือ5 6เหรียญถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ6เหรียญแล้วรวมค่าส่งนู่นนั่นนี่ตกแล้วอยู่ที่ประมาณถ้าเมืองไทยขายร้านพรีเขาก็จะขายประมาณ300กว่าบาทนะคะ ถือว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเพราะมันเป็นเนื้อ liquid นะคะแล้ว liquid lipstick ก็เป็นอะไรที่แบบ หลายแบรนด์ทำออกมากันกระหน่ำกระจายนะคะ และที่สำคัญแบรนด์นี้เนี่ยเขาชอบมีสีที่สามารถเทียบเคียงกับแบรนด์แพงๆ อย่าง MAC หรือว่าAnastasia Beverly Hills ได้หรือว่า มีของ Kylie Jenner ที่ออก lip kit ของนางอะ่ะก็มีสี colourpop ที่ใกล้เคียงนะคะ ดังนั้นเนี่ยลองไปดูลองไป search ดูหาข้อมูลแบรนด์นี้ดูพีชว่ามันเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจอีกแบรนด์หนึ่งแล้วที่สำคัญ pigment เขาแน่นมากๆนะคะ วันนี้นะคะพีชก็เลยจะมา swatch แล้วก็รีวิว lipstick ทั้ง 4 สีของนางที่พีชสอยกันมานะคะ ตอนสอยมาเนี่ยก็หารีวิวไปแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มเลือกแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนปรากฏว่าพอเปิดออกมาแล้วอะ สีมันแบบว่าเรียงกันมา <laughs> นูดไปจนถึงเข้มเลยนะคะ แล้วก็สีสีเนี่ยพีชชอบทุกสีเลยทาออกมาแล้วรู้สึกดีมาก รู้สึกว่าแบบ คือมันดี คือฉันซื้อสีนี้มาคือมันดี จนทำให้วอลแวร์กับเพื่อนใหม่ว่าแก เราควรที่จะสอยเพิ่มไหม <laughs> ก็เลยสั่งเพิ่มนะคะ แต่ว่าพีชสั่งเนี่ยพีชจะสั่งเพื่อนจะสั่งไปลงชิปปิ้งที่อเมริกา แล้วก็อเมริกา ship กลับมาเมืองไทยนะคะ ก็จะถูกกว่าซื้อที่เมืองไทย ซื้อที่ร้านพรีที่เมืองไทยเพราะว่าเขาต้องบวกกำไรเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกจริงๆเขาไม่ส่งมาเมืองไทยนะจ๊ะ ก็หาร้านพรีก็ได้ค่ะ300กว่าบาท แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่าสีสีนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะเฉดสีแรกนะคะ ชื่อสีว่า Midi ค่ะ Midi ก็จะเป็นเฉดสีโทนชมพูนูดนะคะ แบบว่าค่อนข้างซีดนิดนึง ถ้าใครที่ไม่แต่งตาเข้มเนี่ยอาจจะไม่รอดนะจ๊ะ แต่ว่าโดยรวมพี่ชอบสีนี้มากตรงที่ว่ามันไม่ซีดจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูป่วยมาก แต่ก็ยังป่วยอยู่ดีนะคะ แต่ว่าชอบรู้สึกว่าเป็นนูดที่เหมาะมากๆถ้าแต่งตา smoky eye เข้มๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีที่ 2 ค่ะ ชื่อสีว่าโซโลนะคะ เป็นสีโทนชมพูที่คิดว่าเหมาะกับทุกสีผิวเลยนะคะ เป็นชมพูที่ทาง่ายมากๆ แล้วก็สามารถเข้ากับ makeup ได้หลายๆลุคนะคะ ใครที่คิดจะเริ่มต้นลองใช้ลิปตัว colourpop ตัวนี้นะคะ ลองเลือกสีนี้มาดูค่ะ คิดว่ามันเป็นสีที่เลือกมาแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแล้วก็สามารถใช้ได้จริงนะคะ ชอบมากสีสวยมาาก ขอแบบให้เสียงแบบมากมากๆเลยนะคะกอไก่ล้านตัวเลยชอบมากๆ เป็นสีแบบสีโปรดตอนนี้ด้วยนะคะ และสีที่ 3 นะคะ มีชื่อสีว่า Bumble ค่ะ Bumble นะคะ ในเว็บไซต์เนี่ยเขาเขียนว่ามันเป็น Dusty Warm Terracotta นะคะ พีทไม่รู้ว่า Terracotta เป็นสีประมาณไหน แต่ว่า มันจะเป็นสีแดงหม่นหม่นแบบอิฐสีอิฐนิดนึงอะค่ะ แล้วก็สีมันจะดูหม่นหม่นอะนั่นมันก็เลย dust แบบเขาเรียกว่า dusty อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกโทน warm ดังนั้นเนี่ยพอทาปุ๊บหน้ามันก็จะแบบอมเหลืองขึ้นมานิดนึงนะคะ ชอบมาก เป็นสีที่สวยมาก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 ๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะทาไปที่ไหนดี ก็คิดว่าเป็นสีที่แบบ น่าลองอีกสีหนึ่งนะสี Bumble สวยมากจริงๆ สีสุดท้ายนะคะมีชื่อสีว่า Two ค่ะ สีนี้นะคะเขาบอกว่ามันเป็น Dusty Mauve Burgundy หรือว่าเฉด Burgundy นั่นเอง ก็เป็นสีเขาเรียกว่าสีแห่งปีประจำปีที่แล้วด้วยนะคะ เป็นสีที่เหมาะกับแบบ Winter Autumn นิดนึงดูแบบ dark นะคะ สวยมาก เป็นอีกสีหนึ่งที่พี่ชอบ และรู้สึกว่าเซ็กซี่มากๆนะคะสีนี้ สีนี้อาจจะไม่ใช่ everyday look สำหรับใครหลายคนนะคะ แต่พี่เชื่อว่าใครที่ชอบสีแบบว่า deep dark อย่างนี้เนี่ย ต้องไม่พลาดสีนี้แน่นอนนะคะ มันเป๊ะแล้วมันปังมากนะจ๊ะ สี two และนี่นะคะก็คือ swatch สีลิปของ colourpop ทั้ง 4 สีนะคะ พี่จะบอกว่าเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่ติดทนมากๆ ใครที่ถามพี่พีทว่า เฮ้ยพี่คะหนูอยากได้ลิปที่แบบกินน้ำแล้วมันไม่หลุดอะค่ะ น้องต้องเอาลิป matte ประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าความ matte ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ แห้งไม่นิดละอาจจะมากหน่อยสำหรับคนที่ไม่เคยทาลิป matte เพราะว่าเนื้อ liquid มันแห้งมันดูดน้ำจากปากของเราอยู่แล้วอะค่ะ การติดทนนี้เนี่ยพีทลองทดสอบดื่มน้ำจากแก้วหลายครั้งแล้วก็ไม่หลุดนะคะ ยกเว้นแบบทิ้งระยะไปสัก 3-4 ชั่วโมงก็จะมีเริ่มข้างในเนี่ยค่ะ ข้างในปากของเราเพราะว่าข้างในมันจะเปียกตลอดเวลาใช่ไหมคะ ก็จะมีหลุดร่อนบ้าง แต่ว่า พีททดลองก็คือสามารถเติมระหว่างวันได้ อาจจะไม่ต้องถึงกับลบใหม่ทั้งหมดก็คือ เติมได้นะคะ บางแบรนด์เนี่ยถ้าเติมไปแล้วมันจะเป็นคราบมันจะกรังมันจะดูแบบดูทุเรศมากดูแย่มาก แบรนด์นี้เป็นนิดหน่อยแต่ว่า เดี๋ยวลองเติมดูนะ คือไม่ถึงกับแย่ เพราะว่าเนื้อของเขาค่อนข้างเหลวค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ก่อเป็น layer ที่หนามาก แล้วก็สบายปาก รู้สึกดี รู้สึกแบบ ปากเจออีกแล้ว <laughs> Kylie Jenner อีกแล้ว ชอบมากๆนะคะ ยังไงก็ไปลองหาตามกันดูค่ะ ไปสามารถไปดูสีสวอตสีมีคนทำสีแบบเต็มๆไว้ให้แล้วเดี๋ยวพีนะคะจะลิงก์เว็บไซต์ของ colourpop ที่พีสั่งลิปตัวนี้มาให้เพื่อนๆลองไปเลือกกันดูนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างรวมถึง จะมีลิงก์ที่พีไปหาสวอตสีของลิปนี้มาเพื่อใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ทั้งสองอย่างไว้ใน description box ข้างล่างนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินแล้วก็เกิดกิเลสอยากจะไปสอยขึ้นมานะจ๊ะ วันนี้พีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram wonderpeach นะคะ สวัสดีค่ะ บาย บ๊ายบาย